สวัสดีครับผมอาร์มน่ารักจังครับอยู่ใน Channel Sale Love 66 นะครับ วันนี้จะมี หนึ่งบทความนะครับที่จะเล่าต่อจาก ตอนที่แล้วนะครับตอนที่แล้วมีชื่อว่า ใครที่มีรายได้ทางเดียวนะครับมันอันตรายมากนะครับอันนี้จะเป็นประโยชน์ ให้กับ ทางผู้ฟังนะครับ อันนี้เป็น ตอนที่มีชื่อว่าเริ่มต้นจากสิ่งที่เรามีนะครับ สมมุติว่า ทำไมผมต้องเอาหัวข้อ นี้ยกตัวอย่างนะครับ เริ่มต้นจาก สิ่งที่เรามีนะครับอย่างเช่นเราจะยกตัวอย่างให้เห็น ภาพได้ง่ายขึ้นนะครับ ในการจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนอะเราก็ต้องมาสำรวจว่าเรามีพื้นฐาน อะไรบ้างนะครับมีความถนัดอะไรบ้างแล้วมีทักษะอะไรที่ยัง ขาดอยู่นะครับอันนี้เป็นแบบ ใช้ วิธีแบบอย่างง่ายเลยนะครับแล้วอย่างคนที่จะ ประกอบอาชีพนะครับหรืออยากจะมีรายได้เพิ่มนะครับให้เราสำรวจ ของภายในบ้านนะว่า สมัยก่อนเราอาจจะมีเงินนะครับซื้อสินค้าซื้อสินค้ามาเก็บเอาไว้แล้วเราไม่ได้ใช้ นะครับ ให้เราตั้งหัวข้อกับสินค้าชิ้นนั้นว่า เราจะทำอย่างไรนะครับเพื่อให้ เราไปสร้างอาชีพได้นะครับ อย่างเช่นสมมุติเรามีหม้อนะครับใบหนึ่งนะครับ ที่ซื้อมานะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้ นะครับหรืออาจจะมีอุปกรณ์ ทำอาหารนะครับที่ยังไม่ได้ใช้ยังเป็นชุดใหม่อยู่นะครับเราลองคิดและวิเคราะห์และแยกแยะดูว่า หม้อใบเนี่ยซื้อมาเราสามารถทำเอาไปประกอบอาชีพอะไรบ้างอะไรได้บ้างนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆเลยอาจจะมีหม้อ จุน้ำได้สัก20 ลิตรนะครับอาจจะลองทดลอง ต้มน้ำนะครับต้มน้ำอะไรก็ได้อาจจะเป็นชานมไข่มุกก็ได้หรืออาจจะเป็นน้ำที่เราชอบนะครับ ทำมาเล่นๆก่อนนะครับมาเทสลองก่อน ว่ารสชาติมันเป็นยังไงยังไงนะครับอาจจะ ในอนาคตอาจจะเป็น Product ของเราก็ได้ครับแล้วก็เอานำไปขายเพื่อสร้างรายได้นะครับหรืออาจจะลองสำรวจ ความรู้ในตัวเราก็ได้นะครับว่าเรามีความรู้อะไรบ้างนะครับที่ สามารถสร้างอาชีพอีกอาชีพหนึ่งให้เราไป ไป อะไรอะ ไปแก้ปัญหาให้ลูกค้าในอนาคตได้นะครับ อย่างเช่น ง่ายๆเลย คนที่เก่งภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยอาจจะ speak English ได้ กับฝรั่งรู้เรื่องนะครับ หรืออาจจะ เปิดรับสอนพิเศษทางออนไลน์ก็ได้ตัวต่อตัว อันนี้เป็นไอเดียนะ อาจจะ หรือไม่อยากจะ สอนออนไลน์ หรืออยากจะทำเป็นคอร์สก็ลองทำคลิปบน YouTube ก็ได้ ปล่อยลงมาใน YouTube หรือ Facebook ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นแบบ ไอเดียง่ายๆ ทุกวันนี้มันมีอินเทอร์เน็ตนะครับ เรามีใครมีอินเทอร์เน็ตแล้วที่ยังไม่ได้ใช้ใช้ซะนะครับ บางคนอาจจะ ติดตั้งอินเทอร์เน็ตเพื่อความบันเทิงอย่างเดียว แต่ไม่ได้มีรายได้จากอินเทอร์เน็ต ที่ใช้บริการอินเทอร์เน็ตเข้ามานะครับ อันนี้ก็ลองศึกษา อาจจะลองเปิด แฟนเพจนะครับ ประกาศให้คนรู้ว่าเอ้ยฉันสามารถ สอนภาษาได้นะครับ เพราะเรามีทักษะอยู่ในด้านนี้อยู่แล้วนะครับนะ แล้วอะไรอีกที่จะเห็นภาพ อันนี้ให้ชัดบ้างนะครับ เริ่มต้น จากสิ่งที่เรามี อย่างเช่นอาจจะเป็น skill หรือว่าทักษะ ในวิชาชีพ ก็เป็นไปได้นะ บางอาชีพเราก็ไม่เคยเห็นอาจจะเป็น อาชีพอะไรอะ ยกตัวอย่างใครอาจจะเรียนจบวิศวะไฟฟ้าเงี้ยอาจจะมาสอนพวก วงจรไฟฟ้าก็ได้นะอันนี้เห็นอยู่ใน YouTube นะครับ อาจจะรับสอนแบบเป็นสอนพิเศษ หรือว่าจะเป็นสอนตัวตัวแล้วแต่ นะครับ อันนี้เป็น เริ่มต้นสิ่งที่ง่ายนะแล้วก็สิ่งบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะ ทำมาแล้วนะครับหรือเริ่มต้นสิ่ง ที่เรามีเนี่ยง่ายๆเลย ถ้าอยากให้เห็นภาพให้ชัดขึ้นนะครับอย่างเช่นใคร มีที่ดินอยู่นะครับหรือว่ายังมีที่ที่ ไม่ได้ใช้นะครับเป็นที่ดินผืนเปล่านะครับลองกลับไปดูแล้วไปพัฒนาดูว่าพื้นที่เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับอย่างน้อย คนที่มีที่ไม่อดตายนะครับ อย่างแล้วก็ยังปลูกกล้วยกินได้นะครับ หนึ่งละกล้วยเนี่ยอาจจะเป็นกล้วยน้ำว้าก็ได้นะครับง่ายๆนะครับ ลองหา บน YouTube ก็ได้นะวิธีการปลูกกล้วยนะครับปลูกยังไง นะครับ อะไรแกเริ่มต้นจากสิ่งที่เรามี ต้องลองไปนั่งลิสต์ดูครับบางคนอาจจะมี ทักษะในการซ่อมนะครับอาจจะมีซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าซ่อมรถยนต์ ซ่อมนู่นซ่อมนี่ซ่อมบำรุงนะครับก็ลองทำดูเผื่อมัน จะเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับ เลี้ยงดูเราได้นะครับ ไม่ต้องพึ่งรายได้ทางเดียวอาจจะพึ่งรายได้หลายๆทางนะครับ ก็ ใครที่มีรายได้หลายๆทางก็เหมือนเศรษฐกิจพอเพียงแหละนะครับ อย่างถ้าให้ยกตัวอย่างก็ ที่หนึ่งผืนใช่ไหม แบ่ง ที่ดิน 100% แบ่งน้ำเป็น 30% อีก 70% ปลูกพืชใช่ไหมไปจะปลูกไม้ยืนต้น ปลูกสิ่งที่กินได้นะครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไข่นะครับแล้วก็อาจจะทำ อะไรเล็กๆนะครับที่สามารถหมุนเวียน ในนั้นได้ นะครับพื้นที่การเกษตรก็เหมือนเราอ่ะเหมือนชีวิตเราอ่ะ เราจะทำอะไรได้บ้างใช่ไหม บางคนอาจจะมี skill หลายอย่าง หนึ่งอาจจะมี skill ทาง ทักษะด้านการพูด ภาษา present และอื่นๆในบุคคลคนเดียวกันก็สามารถหารายได้หลายๆทางได้นะครับขายของเป็นจบครับ skill นี้ต้องมีทุกคน นะครับอันนี้คือโลกยุคใหม่นะครับ เดี๋ยวจะมีอีก EP หนึ่งนะครับผมได้คิด content ไว้แล้วว่า ใครที่กำลัง มีลูกใช่ไหม ในปี 2020 เนี่ยอนาคตของลูกคุณจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะ มาเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ ควรมีวิชาอะไรที่ให้ลูกเรียน เป็นสิ่งสำคัญอย่างแรกนะครับอันนี้เป็น ไอเดียกันไอเดียในการเลี้ยงลูกนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่มีลูกหรอก อันนี้พูดให้ฟัง เมื่อโลกมันเปลี่ยนเราต้องปรับตัวเราเองด้วยนะครับ โอเคถ้าชอบบทความนี้หรือตอนนี้ช่วยกันกด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ